เส้นทางชีวิตเราสร้างเอง เราเป็นคนกำหนดชีวิตของตัวเราเอง จงอย่าดูถูกตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องไม่ดูถูกตัวเอง เราต้องเชื่อมั่นในคุณค่าความสามารถและความพยายามของเรา และทำสิ่งที่เราทำอยู่ให้ดีที่สุด ไม่ว่าเราจะทำงานทำธุรกิจหรือทำสิ่งใด อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อย่ารู้สึกด้อยเพราะคนที่เหนือกว่า อย่าน้อยเนื้อต่ำใจเพราะเรายังไม่สามารถทำได้ดีเท่าคนอื่น และอย่าท้อแท้มองเห็นคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะเส้นทางของใครก็เป็นของคนคนนั้น และเส้นทางของเราก็เป็นของเรา เราเป็นคนกำหนดชีวิตของตัวเราเอง อย่าให้ใครมาเป็นคนกำหนดชีวิตของเราค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเอง ต้องเห็นคุณค่าของตัวเราเอง ว่าเรามีความสามารถ เราเก่ง เราไม่เหมือนคนอื่น เรามีความสามารถที่ไม่เหมือนใคร ฉันสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ นี่คือ mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยค่ะ จง challenge กับตัวเองได้ แต่อย่า มองคนอื่น แล้วเอามาน้อยเนื้อต่ำใจหรือดูถูกตัวเราเองค่ะ ทางของใครก็ของมันค่ะ ทางของเรา เราอาจจะถนัดอย่างหนึ่ง เพื่อนอาจจะถนัดอีกสิ่งหนึ่ง เส้นทางของเขาก็จะไม่เหมือนของเราค่ะ ชีวิตของใครก็เป็นของคนนั้นค่ะ เราสามารถที่จะกำหนดชีวิตของตัวเราเองได้ค่ะ อย่าให้ใครเป็นคนกำหนดไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง ที่เป็นคนกำหนดเรา อย่าให้ใครมากำหนดเพราะตัวเราเองจะรู้ตัวเราเองดีที่สุด ความสามารถของเราคืออะไร ความชอบของเราคืออะไร ชีวิตของเราต้องการอะไร และเมื่อเราทำแล้ว เราเห็นคนที่เขาทำเหมือนเรา เรากลับไปดูว่าทำไมเขาถึงทำได้ดีกว่าเรา แล้วเราก็กลับมาดูถูกตัวเราเองค่ะ ว่าทำไมฉันไม่เก่งเท่าเขา ทำไมความสามารถของฉันถึงไม่เท่าเขา อย่าดูถูกตัวเองแบบนั้นค่ะ บางครั้งเราอาจจะทำเต็มที่แต่ยังไม่ถึงเวลาของเราค่ะ เส้นทางชีวิตของใคร ก็ของมันค่ะ ไม่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆ เราก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้น เราอาจจะแซงคนข้างหน้าก็ได้ค่ะ เส้นทางชีวิตของเราตอนนี้อาจจะขรุขระไปบ้าง อาจจะเลี้ยวไปทางซ้ายไปทางขวา ไปยังไม่ถึงจุดมุ่งหมายบ้าง แต่เมื่อเรามีความสามารถมากขึ้นมากขึ้น เราจะรู้ว่าเราจะไปทิศทางไหน เราจะไปเส้นทางไหน แล้วเราก็อาจจะเร็วขึ้น แล้วเราก็อาจจะ เข้าถึงเส้นชัยได้เหมือนกันค่ะ หรือเหมือนกับนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า ซึ่งใช้ความพยายามในการที่เราจะไปถึงเส้นชัย เต่าเดินช้า แต่กระต่ายวิ่งเร็วเดินเร็ว ใครๆก็คิดว่ากระต่ายต้องชนะ แต่ด้วยความที่ประมาท แต่กระต่ายก็เต่าก็ไม่ยอมแพ้ ก็ยังเดินต่อไปเดินต่อไป และด้วยความที่เขาอดทน แล้วทำอย่างสม่ำเสมอ ก็ไปถึงเส้นชัยได้ค่ะ แต่กระต่ายกลับกลายเป็นว่าไปถึงที่หลัง เพราะไปอู้นอนหลับค่ะ ตื่นมาอีกที เต่าเข้าถึงเส้นชัยแล้ว เห็นไหมคะ ดังนั้นนะคะ เราจงพยายาม ความสามารถของเราไม่เหมือนกัน ทักษะของแต่ละคน พื้นฐานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เส้นทางของใครก็เส้นทางของมัน ถ้าเราไม่ล้มเลิกไปก่อน เราถึงเส้นชัยแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับเรื่องของการเงินเรื่องของบทความดีๆ ช่องของโค้ชเอสอนการเงินก็จะเอามาให้ในทุกๆวันนะคะ ติดตามได้นะคะในช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money